วันนี้อยู่กับเวฟร้อย สิบไออีกแล้วครับท่าน เจ้าของยกมา เป็นแบบนี้เลยนะ บอกว่าหาไม่เจอเกิดอาการ ครับ ช็อตครับ ช็อตแล้วสายเส้น ไฟบริการ ละลายนะครับ คือเส้นนี้ ครับเส้นนี้นะครับ คร่าวๆนะ พอเปื่อยมาแล้วเราก็มีโอกาสก็เดี๋ยวก็ ลองไล่สายไฟกันดูไปพร้อมๆกันนะ แดงพาดดำนะครับ เส้นนี้ นี่นะครับเดี๋ยวเขาเอาสายสีส้มมาต่อไปแล้ว ต่อมาที่ที่ขั้วฟิวเนี่ย นี่นะครับ ร่องรอยความเสียหายที่มันฟิวมันไม่ยอมตัดครับ เหมือนว่าเขาเอาฟิวสลับฟิวช่อง เส้นนี้เส้นนี้ไฟบริการนี่จะเป็นไฟ จะเป็นฟิวสิบ สิบแอมป์นะครับ สีแดงครับเห็นว่าเขาขยับฟิวตัว ตัวนี้นะ สีน้ำเงินมาไว้ช่องช่องนี้นะครับ เนี่ยมันจะมีบอกอยู่นะครับพยายามใส่ฟิวให้ตรงมันจะได้ตัดง่ายๆเนี่ยสิบแอมป์นะครับสิบแอมป์ก็จะออกมาเส้นนี้ เส้นนี้นะครับ มาเส้นนี้ เนี่ยเห็นไหม เขาหาไม่เจอไงเขาลื้อมาแล้ว แล้วก็ปอกสายมาหมดแล้วผมหาเจอแล้วนะว่ามันช็อตตรงไหนไฟบริการช็อตนะครับ เส้นนี้ช็อต ช็อตอยู่ตรงนี้นะครับ ช็อตอยู่ตรงนี้นี่ครับ ช็อตตรงรีเลย์นี้ เห็นรอยอยู่นี่นะ มองแทบไม่เห็นเลยเห็นทองแดงไหมครับเนี่ยตรงนี้ตรงนี้นะนี่นะ นี่เนี่ยตรงนิ้วโป้งนี่นี่ครับเนี่ยเห็นทองแดงอยู่นะครับตรงนี้ลงกาวที่แฮนด์นี้ เนี่ยเห็นจุดนี้นะครับจุดนี้ ช็อตแล้วทำให้ เหมือนว่าจะใส่ฟิวสิบห้าแอมป์ไฟบริการก็เลยสายละลายเลย ตัวนี้เป็นช่องฟิวสิบห้าแอมป์นะครับเนี่ย อันนี้ต่อแบตไว้เรียบร้อยแล้วนะ มาเช็คคร่าวๆนะครับวงจรคร่าวๆมีไฟมานะครับ มีไฟมาแต่ยังไม่ได้ใส่ฟิว มีไฟมา อันนี้มาจากอันนี้เขาก็เปลี่ยนไปแล้วนะจริงๆมันสายสีแดงเขาก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวเอาสายกาวมาน่าจะต่อเอง มันก็จะมา มาพ่วงกับเส้นนี้ครับเนี่ยเห็นไหม เส้นนี้ก็จะโยงขึ้นมาเป็นไฟบริการตรงนี้นะ มือเดียวไม่ไม่ไม่ถนัดนะครับ คร่าวๆนะครับ แล้วก็แล้วก็เส้นนี้ จะออกมาเส้นนี้ยังไม่ได้ใส่ฟิวส์ก็จะเป็นไฟ บริการนะครับที่จะไป เปิด ถ้าฟิวส์ขาดปุ๊บไฟหน้าปัดมันจะไม่ติดนะครับฟิวส์ขาดปุ๊บไฟหน้าปัดจะไม่ติดคือเส้นนี้ครับคือคือฟิวส์อันนี้ ครับ เนี่ยถ้าฟิวส์ตัวนี้ขาดฟิวส์สิบแอมป์เนี่ยคือเส้นนี้ครับ เนี่ย ดำคาดแดงดำคาดแดงนะครับนี่จะมาโผล่นี้ โผล่ที่สวิตช์ กุญแจนะกับดำคาดแดงอันนี้จะไปเปิดหน้าปัดเปิดไฟบริการต่างๆไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟแตรครับเนี่ย เส้นนี้ เส้นนี้ เส้นสีแดง กับสีแดงคาด นี่นะเส้นนี้ที่ออกจากปลั๊กแผ่นชาร์จผมดึงปลั๊กแผ่นชาร์จออกมาแล้วเส้นนี้ ก็จะมาโผล่นี่นะครับเพื่อไปเปิดปั๊มติ๊กนะครับเนี่ยเส้นนี้ไปเปิดปั๊มติ๊กนะ ถึงฟิวส์ขาดอะไรก็แล้วแต่ ฟิวส์ตัวนี้ขาดก็แล้วแต่ พอเส้นนี้ไฟชาร์จตรงนะครับเนี่ย แผ่นชาร์จจะมี ห้าเส้นนะครับสีเหลือง สีเหลืองนี่เป็นปลายไฟหน้าสีขาวสีขาวนี่คือมาจากแม็กนะครับมาจากขดลวดมาจากฟินคอย แล้วก็สีเขียวนี่คือกาวนะครับ สีนี้ ก็จะแยกไปชาร์จตรงเลยนะอันเนี้ย ฟิวส์ตัวนี้จะขาด ยังไงก็ไม่เกี่ยว เขาไม่โยงกัน เขาจะแยกจากแผ่นชาร์จจากเส้นนี้ วิ่งมาโผล่เส้นนี้นะครับเพื่อไปเปิดปั๊มติ๊กฟิวส์จะขาดจะอะไรยังไงถ้าไฟชาร์จสวิตช์กุญแจดีเขาก็จะไปเปิดปั๊มติ๊ก ไปจ่ายไปที่กล่องได้นะครับคือใช้เส้นนี้ เส้นนี้ ก็จะวนไปชาร์จนะครับเส้นนี้ ออกจากแผ่นชาร์จนะครับเส้นนี้ออกจากแผ่นชาร์จก็มาโผล่นี่ไงเนี่ย มาโผล่นี่นี่นี่นะครับนี่ ก็จะวิ่งขึ้นมาที่ฟิวส์ครับก็ไปชาร์จแบตลงนี่ อันนี้ก็จะพ่วงกัน พ่วงกันนะครับก็จะมาชาร์จให้ให้กับไฟบริการ ครับชาร์จให้กับไฟบริการด้วยจะมีแบตกันมันจะวิ่งชนกันอยู่นี่เขาพ่วงกันอยู่ตรงนี้นะเขาต่อพอดีเขาแกะมาพอดีนะก็เลย ทำคลิปให้ดูครับนี่นะครับ อันนี้แบตมีไฟมาตัวนี้ยังไม่มีนะเพราะเรายังไม่ได้ใส่ฟิวส์เดี๋ยวจะลองใส่ฟิวส์ดูนะ ใส่ฟิวส์สิบห้าแอมป์เข้าไป ชึบ ใส่ฟิวเข้าไปไฟก็จะมาจ่อรอไฟเป็นไฟบริการตรงนี้นะ ยังนี่นะฮะมาแล้วนะครับเนี่ย ไฟมาแล้วแต่กี้นี้ไม่มีไฟนะ ไฟมาแต่เรายังไม่ได้ใส่ฟิวเส้นนี้ก็ยังไม่มีไฟนะเส้นนี้ยังไม่มีไฟ ครับเนี่ยเส้นนี้ยังไม่มีไฟ เส้นนี้ก็จะมาโผล่นี้ยังไม่มีไฟครับ เนี่ยยังไม่มีไฟมานะ เส้นนี้ เส้นนี้น่าจะมีไฟมาแล้วเนี่ยมันมันชนกันอยู่ แบบนี้นะครับ มีไฟมาแล้วเพราะว่า รอชาร์จไงเนี่ยที่ออกเส้นนี้ก็มาโผล่นี่ไงรอไปชาร์จแบตไฟต้องมาจ่อรออยู่ที่ที่แผ่นชาร์จแล้วนะครับเนี่ย ไฟจ่อรออยู่แล้ว แต่เส้นนี้ยังไม่มีครับเส้นนี้ ต้องเสียบเข้าไปก่อนถึงจะมีนะครับเพราะว่าในในวงจรนี้ในแผ่นชาร์จนี้ถึงจะไปเชื่อมเชื่อมโยงกัน ในแผ่นชาร์จนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ฟินคอยมันจะมาเส้นเดียวนะ ถ้าไฟหน้าไม่ติดก็แผ่นชาร์จเสียก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่ามันมาแยก แยกชะแยกเป็นไฟไฟแสงไฟหน้าไฟจ่ายให้ไฟไฟหน้าไฟท้ายนะครับไฟหน้าไฟหรี่ท้ายก็ ออกจากแผ่นชาร์จนะครับ ตัวนี้ไปเปิดปั๊มติ๊ก ตัวนี้ไปชาร์จ เขาจะออกสองเส้น ครับเราจะมาดู ว่าเส้นนี้มันไปเปิด ปั๊มติ๊กจริงไหมเวลาฟิวขาดอะไรมันรถเวฟร้อยสิบไอทำไมถึงติดได้ครับ ก็ตั้ง มีเสียงไว้นะครับตั้งมีเสียงไว้ ผมก็จะวัดจากเส้นนี้ที่ไปเปิด เป็นไฟชาร์จตรงเลยก็จะมาโผล่ที่สวิตช์กุญแจตรงนี้นะครับ นี่นะครับ มาโผล่นี่นะชาร์จตรงนะครับเนี่ยเส้นนี้อันนี้วิ่งไปชาร์จแบต วนกลับมาผ่านฟิว ผ่านฟิวลงมา ผ่านฟิวลงมา ออกมาเส้นนี้นะ ไปเป็นไฟบริการก็มาโผล่นี่ ครับเนี่ยมาโผล่นี่ครับเนี่ย ใส่ฟิวเข้าไปเดี๋ยวไฟจะไปโผล่นะครับ ใส่ฟิว สิบแอมป์ตัวนี้สิบแอมป์อย่ากลับกันนะถ้ากลับกันก็สายละลายเลย ใส่ฟิวไปแล้ว ไฟก็จะวิ่งมาเส้นนี้ จะดูที่ว่าไฟมาโผล่ที่ สี สีนี้นะครับ สีดำคาดแดงเนี่ยมันจะมาโผล่ที่ มารอจอดที่สวิตช์กุญแจหรือยัง มาแล้วนะครับ ไฟมาแล้วเนี่ยสองอย่าง เดี๋ยวจะ บอกว่าต่อตรงแบบไหนนะ ไฟมันคนละคู่กันนะครับเนี่ยคู่นี้ไฟหน้าปัด คู่นี้ ไปเปิดปั๊มกับกล่องทำให้เครื่องยนต์ติดนะครับ ถ้าท่านถ้าไม่มีกุญแจหรือว่ายังไงเดี๋ยวลองมาต่อดูเนาะ ก็น่าจะเข้าใจนะครับว่ามันแยกชาร์จนะครับแยกชาร์จ เส้นนี้วนมานี่มาโผล่นี้แล้วขึ้นมาชาร์จแบตแล้วก็วนกลับมา จ่าย ไปที่สวิตช์กุญแจไปเปิดหน้าปัดไปเปิดไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟแตรเส้นนี้มาโผล่นี่นะครับง่ายๆนะครับ แต่ถ้าจะไม่เข้าใจก็จะงงหน่อย ต้องดูวงจรนะนะ อันนี้เขาปอกสายมาแล้วก็ถ่ายให้ดูเลย เดี๋ยวเสียบแผ่นชาร์จเข้าไปเนาะ เสียบแผ่นชาร์จเข้าไปนี้วงจรก็จะเส้นนี้กับเส้นนี้ก็จะถึงกันนะเนี่ย เส้นนี้กับเส้นนี้จะจ่ายไฟออกมาถึงกัน เสียบ นี่นะครับแผ่นชาร์จ เสียบเข้าไปก่อน เสียบเข้าไปแล้ว เสียบเข้าไปแล้วก็มาวัดไฟ ครับ เส้นนี้ก็มา มาจ่อรอ นี่นะ ไฟไฟบริการที่จะไป ไปไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟแต่จ่อรออยู่ เส้นนี้ก็มานะครับเส้นนี้ก็มีไฟมาเนี่ยครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองถอดฟิวส์ตัวใหญ่ดูนะ ว่าไฟเส้นนี้มันจะมาไหม เขาจะไม่สนนะสมมุติฟิวส์ขาด สมมุติฟิวส์ตัวนี้ขาดแล้วนะเนี่ยฟิวส์ตัวเนี้ยฟิวส์สิบห้าแอมป์ขาดปุ๊บ ไฟที่จะไปเปิดปั๊มติ๊กอะ นี่ครับ จะเห็นได้ว่าอย่าเพิ่งตกใจนะฟิวส์ขาดเอ๊ะทำไมมีฟิวส์มีไฟมา ในแผ่นชาร์จนี่น่าจะมีคอนเดนเซอร์อยู่ไม่ไม่ไม่มาแล้วนะมันจะมีมีมาระยะหนึ่ง ไฟในเนี้ยน่าจะมีคอนเดนเซอร์ตัวเก็บประจุไฟอยู่ ครับไม่มาแล้วนะครับเนี่ย อันนี้ไฟจะชาร์จโดยตรง ครับ อันนี้ไฟไฟจะ ใช้ไฟชาร์จโดยตรง ถ้าเหยียบคันสตาร์ทก็น่าจะมีไฟมานะครับแต่ไม่ถนัด ไม่มีไฟมาแล้ว ครับฟิวส์สมมุติว่าฟิวส์ขาดนะผมเอาฟิวส์ออกไปแล้วฟิวส์สิบฟิวส์ main ใหญ่เลยสิบห้าแอมป์ ที่ที่จ่าย ที่ว่าเส้นเนี้ย เส้นสี สีแดงเนี่ยนะสีแดงเนี่ย เขาจะไม่สนใจว่าฟิวส์ตัวนี้จะขาดหรือเปล่ายังไงเครื่องก็ต้องติดได้ ผมเอาฟิวส์จากแบตออกนะเหมือนว่าฟิวส์ขาดทีนี้จะใช้ไฟชาร์จโดยตรงครับจากแผ่นชาร์จผมจะลองสตาร์ทดูนะว่ามันจะมีไฟมาไหม เห็นไหมไฟมาแล้วครับ ถึงเราสตาร์ทไปทีเดียวไฟก็ยัง ประจุเก็บไว้มีตัวประจุเก็บไว้น่าจะอยู่ในในนี้นะครับเนี่ยไฟมันจะจางๆไปนะ พักหนึ่งเลยมีไฟมานะครับเดี๋ยวลองอีกที สตาร์ทนะครับ ไฟมานะ ไม่ใช่ไฟแบตนะไฟจาก แม็ก ครับจะเห็นได้ว่า สมมุติว่าฟิวส์ขาดนะถอดฟิวส์ออกหมดเลย เราจะมาต่อตรงดูนะครับว่าเส้นนี้มันไปเปิด เปิดปั๊มติ๊กได้จริงไหมว่าไฟจากตรงเนี้ยเส้นสีสีสีนี้นะที่ออกจากแผ่นชาร์จนะเป็นสีแดงเนี่ย คาดเทาๆเนี่ย ผมเสียบเส้นสายไปแล้วนะครับเหมือนว่าต่อตรงนะครับคู่ล่างคือไปเปิด คู่ล่างนี่เปิด ไฟเรือนไมล์นะไฟบริการต่างๆไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟแต่คู่บน ครับเราใช้คู่บนนะถ้าต่อตรงนะครับ คู่บน สีแดงคาดเทานี่กับสี สีนี้นะครับ สีดำ คาดน้ำเงินนะครับดำคาดน้ำเงินต่อตรงกันแล้วดูที่ว่าเครื่องยนต์จะติดได้ไหมนะครับ ถอดฟิวส์ออกหมดจะใช้ไฟจากฟินคอยโดยตรงนะครับ กุญแจไม่เกี่ยวอันนี้เหมือนเหมือนว่าต่อตรงกุญแจไม่ต้องเปิดนะเพราะว่าดึงปลั๊กออก ว่าเครื่องยนต์จะติดไหม ติดนะครับ เครื่องยนต์ติดได้แต่ไฟเรือนไมล์เนี่ยไฟพวกไฟเลี้ยวไฟไฟ ไฟ เกียร์ว่างอะไรมันยังไม่ขึ้นนะต้องต่ออีกเส้นหนึ่งครับ คู่นี้นะต่อต่อคู่นี้ ที่มันที่มันผ่านฟิวมามันจะมาคู่นี้นะครับ มาคู่นี้ ดำแดงครับแล้วก็ออกมาเป็นไฟบริการดำนะครับเส้นดำแดงก็นี่ไง เส้นนี้ที่ออกที่มาจากฟิวนี่ครับเนี่ยที่เขาต่อมาเนี่ยที่ที่มันที่มันไหม้ไปนะเส้นนี้ ก็จะมาโผล่นี่ แล้วก็จ่ายพอเปิดสวิตช์กุญแจ โป๊ะปุ๊บมันก็จ่ายไปที่ไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟแต่ไฟบริการต่างๆนะครับ เดี๋ยวลองต่อดูก็ได้ ครับผมเสียบ เส้นนี้ไปแล้วนะ ไฟบริการที่ไป สายสีดำคาดแดงกับสายสีดำไฟบริการนะ แต่ถ้าเราไม่เสียบฟิวเข้าไปเหมือนว่าฟิวตัวนี้มันขาดอยู่ ก็ต้องใส่ฟิวนะครับ เราป้องกันการช็อต ใส่ฟิวให้ครบวงจรนะครับ แต่เครื่องยนต์ไม่เกี่ยวไม่ใส่ก็ติดนะครับเพราะมันมีชาร์จตรงอยู่ โอ้ถ้าไม่ทำระบบอย่างนั้นแล้วฟิวขาดแล้วไปดับกลางทางแล้วแย่เลย ครับเมื่อเสียบฟิวเข้าไปแล้วนะครับ ฟิวตัวนี้ก็จะจ่ายมาที่ตัวนี้แล้วนะ เนี่ยมันพ่วงกันอยู่เนี่ย เนี่ยพ่วงตรงนี้วนมานี่ก็มาออกเส้นนี้ออกดำแดง เราก็เอาสายไฟมาต่อตรงนะครับ คู่บน คู่นี้คือคู่ที่ไปเปิดหน้าปัดนะครับ เส้นนี้นะครับ เนี่ย เส้นดำคาดแดงกับไฟบริการสีดำนะ เป็นของ Honda ครับนี่นะครับ ติดครับ แค่นี้เอง คร่าวๆเนาะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับ มือใหม่ ที่พอจะเช็คไฟเองได้นะ มีอยู่ทั้งแค่นี้เองวงจรของ เวฟร้อยสิบไอ ออกจากแผ่นชาร์จสองเส้น เข้าหนึ่งเส้นสีขาว แล้วก็สีเหลืองก็ไปไฟหน้า ไฟหรี่ท้าย ครับแล้วก็มีสายกาว สีเขียวนะครับ พอดีเขาปอกมาแล้วก็ทำให้ดูเลยเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ